ดีครับผม ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเหมือนจะ เหมือนจะประกาศรางวัล ที่มีชื่อตัวเองนะครับตื่นเต้นมากจริงๆแล้วผมอยู่วงการมาก็ประมาณเจ็ดปีแล้วนะครับในฐานะคนเบื้องหน้ารู้สึกว่าการทำงานเบื้องหน้าค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยยากลำบากมากนะครับ ยิ่งคุกกรรมนี่ก็ยิ่งยิ่งเหนื่อยนะฮะ แต่ว่า พอกลับไปมองย้อนได้ดีๆแล้วนะครับทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนนะครับเหนื่อยยากกว่าเบื้องหน้าเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เราทำงานเขาก็มาทำงานนะครับวันไหนเราไม่ทำงานก็เขาก็จะเตรียมงานการทำงานทุกวันทุกวันนะครับฉะนั้นทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเหนื่อยยากกว่าเบื้องหน้าเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับแล้วก็อันนี้เป็นรางวัลบุคคลเบื้องหลังแห่งปีครับผม ประกาศเลยนะครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศนายเทนอวอร์ดสาขาบุคคลเบื้องหลังแห่งปีได้แก่ คุณอรพันธ์วัชรพลครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ